มันเป็นความรู้สึกที่โล่ง โล่งมากแล้วก็ รู้สึกแบบ เหมือน ผลักภูเขาออกจากบ่าไปหมดเลยก็สบายขึ้น รู้สึกว่าเออที่ผ่านมาเราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ล้มเหลวนะมันก็สำเร็จของมัน มันอาจจะไม่ได้มากไปกว่าใครหรือน้อยไปกว่าใครแต่ว่าเราก็พอใจเราก็มีความสุขกับกับอย่างเงี้ย
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาคิดว่าสิ่งที่เราได้มาคืออะไรแล้วสิ่งที่เราเสียไปคืออะไรคะ
สิ่งที่เราเสียไปผมผมผมเอาความความสูญเสียผมเสียคุณแม่ไป แต่มันเป็นข้อดีบนบนความบนความเศร้าโศกตรงที่ว่า
ค่ะ
พอคุณแม่ ท่านไปแล้วเนี่ย จากนั้น ไม่มีอะไรลำบากเลย ไม่มีอะไรยากอีกเลย ไม่มีอะไรใหญ่อีกต่อไปแล้ว
อืม
เพราะเรื่องที่หนักที่สุดในชีวิตมันเกิดขึ้นไปแล้วฉะนั้นปัญหาทุกอย่างผมว่ามัน มองมันเล็กหมดได้อะไรมาบ้าง ก็ได้ตั้งเยอะแยะได้เป็นนักร้อง ได้ใช้หนี้ให้กับครอบครัว ได้สร้างความสุขให้กับแฟนคลับ ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วที่ที่เกิดมาได้ ทำอาชีพที่เราชอบจริงๆโดยที่ไม่เหมือนว่าเราทำงานอยู่เลยทุกครั้งที่ไปร้องเพลงผมรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นการทำงาน
อืม ค่ะ
โชคดีจังเลยที่ที่เราได้เป็น เป็นคนที่ไปทำไปไปทำสิ่งที่เรารักแล้วเราได้เงินมาด้วยอันนี้ ง่ายๆเลย
แบงค์มากเลยนะคะที่มาให้แง่คิดหลายเรื่องมากผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วก็ตกตะกอนหลายๆอย่างเหมือนได้มาเรียนรู้ทางลัดของชีวิตเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้มีช่วงหนึ่งที่แบงค์บอกว่าสิ่งที่โรแมนติกที่สุดที่แบงค์เคยทำคือนับจำนวนวันในการมอบดอกไม้ให้กับผู้หญิงใช่ไหม
อืม
กวางก็เลย นับจำนวนนาทีที่มีโอกาสได้พูดคุยกับแบงค์วันนี้นะคะมาเป็นดอกไม้ช่อนี้นะคะเป็นความโรแมนติกของรายการที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยเช่นกันนะคะ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณ Miss Lily Flower ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปติดตามทั้งซิงเกิลใหม่แล้วก็รอดูทริปที่ไปตุรกีด้วย
ต้องไปใช่ไหม
ต้องไปต้องไปจะได้รอดูติดตามทาง YouTube ด้วยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเล่นละครด้วยละครเวทีเล่นหนังนี้ชอบไหมคะ
ครับ ชอบครับชอบตอนนี้พยายามหาบท ที่แบบโดนรังแกอยากโดนรังแกมาก
อยากถูกกระทำเหรอ
อยากถูกกระทำไม่เคยได้
โอ้โหเดี๋ยวจัดให้ในรายการนับจำนวนนาทีที่มีโอกาสได้พูดคุยกับแบงค์วันนี้นะคะมาเป็นดอกไม้ช่อนี้นะคะจาก
โอเค เขินจังเลย
เดี๋ยวก่อน
เออไม่เคยเห็นภาพนี้มานานมากเลย
เดี๋ยว เขินอ่ะ